สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆไปลง dungeon ที่ชื่อว่า Sky Fortress นะครับผม คลิปนี้จะมีวิธีการลงจนถึงบอสเลยนะครับ แล้วก็มีวิธีการหาห้องบอสว่าบอสเนี่ยอยู่ห้องไหน เราจะได้ตีบอสมินิบอสสองตัวครบ แล้วก็บอสหลัก หนึ่ง ตัวครบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับมาดูกันว่า dungeon นี้เขามาล่าเอาอะไรกัน dungeon นี้มีของ rare อยู่ สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นอาวุธ สาม อย่างของ End Game ของแต่ละอาชีพนะครับ ชิ้นแรกก็คือ JDR นะที่เขาเรียกว่ากาตา JDR นะครับเป็นชื่อย่อกาตานี้เป็นกาตา End Game ของกิโยนะครับ drop จากบอสตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับโอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ชิ้นที่ สอง ก็คือ Lindy Hop เป็นดาบ สอง มือเป็นของ End Game ของ Rune Knight สาย cri นะครับ drop จากบอสและ drop จาก Buddy Knight ในห้องมินิบอสด้วยโอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับผมชิ้นที่ สาม ก็คือคาถา Sunflower นะครับเป็นคาถา End Game ของ Warlock เหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้ drop จากบอสตัวสุดท้ายด้วย และ drop จากมินิบอสที่เป็น บอสที่ชื่อว่าวินโกดนะครับอยู่ในห้องมินิบอสนะก็โอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับผมพอเรารู้ของล่อใจแล้วเนี่ยเราก็ไปลุยกันเลยครับ การที่เราจะเข้า dungeon นี้นะครับมันมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับก็คือช่องทางนี้ ช่องทางที่อยู่ที่สะพานไบฟอสนะครับการจะเข้าช่องทางนี้ได้เนี่ยคือเราต้องซื้อใบ dungeon นี้ครับมีแบบ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สาม ชั่วโมงนะครับหนึ่ง ชั่วโมงนั้นสิบเก้า บาท สาม ชั่วโมง สี่สิบเก้า บาทนะครับก็ดูว่าเราจะลงได้กี่ชั่วโมงนะแล้วในในในหนึ่งในหนึ่งถึงสามชั่วโมงเนี้ยเราสามารถลงกี่รอบก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตั๋วที่ต้องเสียตังค์นะครับ ลงได้เรื่อยๆเลยนะครับผม และช่องทางที่สองนะครับก็คือช่องทางตรงนี้ อยู่ที่พอนเทล่าตอนกลางคืนนะครับ เราต้องทำ quest สิบหกจุดหนึ่ง ก่อน เราถึงจะเข้า map นี้ได้นะ แล้วก็ทางเข้าอยู่ทางขวาล่างนะครับ จะเป็น เอ็น พี ซี ชื่อคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้สามารถเข้าได้ สาม วัน ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ ดูว่าเราจะเข้าช่องทางไหนนะครับ อย่างวันนี้ผมจะมาเข้าช่องทางนี้ เพราะว่าผมจะมาลงแค่ครั้งเดียวเพื่อให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ มารอบอสก่อนนะครับ เป็นเป็นบอสที่ให้เราตีแค่แป๊บเดียวนะครับ พอเราตีบอสตายแล้วเนี่ย ก็รอให้ซอมบี้มันเกิดออกมานะครับ เราก็เคลียร์ซอมบี้ให้หมด สอง ชุดนะครับผม พอเราเคลียร์ครบสองชุดแล้วเนี่ยชุดที่สามจะมีตัวที่ drop กุญแจนะครับเป็นซอมบี้ผอมๆนะ ให้เราแทงมันให้แล้วพอมันตายแล้วเนี่ยเราก็เก็บกุญแจมาแล้วเข้าห้องนี้เลยนะเป็นการข้าม skip นะ ทำให้เรามาได้ไวขึ้น พอถึงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะครับให้เราพิมพ์คำสั่งทับ where นะเพื่อให้รู้ว่าห้องที่เรามาห้องแรกเนี่ยเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนทุกอย่างตัดสินที่ห้องแรกครับ เมื่อเรารู้ว่าห้องแรกเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าห้องบอสทุกห้องเนี่ยอยู่ที่ห้องไหนนะครับ นะและส่วนห้องบอสอยู่ห้องไหนเนี่ยก็ดูตามโพยที่ผมเผยให้ทุกคนดูบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการสู้มินิบอสนะครับบอสแรกที่เราเจอก็คือ Buddy Knight นะครับ Buddy Knight ตัวนี้ไม่มีอะไรครับให้เรากดชนแก้วหรือไม่กดก็ได้ครับถ้ากดชนแก้วก็จะตีแรงขึ้นเฉยๆนะครับ บอสมีแค่สอง skill ก็คือ hook เราไปเข้าไปหาบอสแล้วก็ Ignition Break นะครับ Ignition Break นี่คือโดนแล้วตายทันทีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นบอสไล่ช้าๆเนี่ยเราก็แค่เดินออกเมื่อเราเห็นบอสไล่เร็วๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องเดินออกก็แค่นั้นเองครับแค่นี้เราก็จบบอสได้ง่ายๆนะครับผม เมื่อเราจบห้องแรกแล้วเนี่ยเราจะสามารถรู้แล้วใช่ไหมครับว่าห้องบอสต่อไปอยู่ห้องไหน อย่างคลิปตัวอย่างผมเนี่ยห้องบอสต่อไปจะอยู่ที่ ชั้นสองห้องสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวิ่ง rush ไปเลย แต่ว่าถ้าระหว่างทางเราเจอตัวกุญแจเราจะแวะตีนะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีตัวซอมบี้ผอมๆนะที่ drop กุญแจเราต้องแวะตีนะครับเพื่อจะได้เอากุญแจเอาไว้ลงรอบหน้าได้นะครับ เมื่อเราเดินมาถึง ห้องสองชั้นสองแล้วเนี่ยเราก็แค่เข้าไปครับเราก็จะเจอบอสอีกตัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสตัวนี้ให้เรากดธาตุดินนะครับเพราะว่าบอสมันเป็นธาตุลม แล้ววินโกสเนี่ย เป็นบอสที่ไม่มีอะไรครับมีแค่ skill วางพิษใต้ใต้เท้าเราเท่านั้นครับถ้าเราใส่อีวิดุดเนี่ยเราก็จะสามารถยืนแช่บ่อพิษแล้วก็ตีมันได้อย่างสบายๆเลยครับ เมื่อเราตีบอสตัวที่สองตายแล้วเนี่ย หลังจากนี้ภารกิจเราก็ไม่มีอะไรแล้วครับเรามีหน้าที่แค่วิ่งไปหาห้องบอสเป็นห้องสุดท้ายนะครับก็คือวิ่งไปให้สุดทางนะครับ พอเรามาถึงสุดทางแล้วเนี่ย เราเข้าเข้าไปในห้องบอสนะครับแล้วก็ เดินไปข้างบน บอสจะ auto คุยกับเรานะครับ ให้เรายืนรอสักครู่นะครับและสักพักหนึ่งเนี่ยบอสก็จะมาตีเรานะครับ บอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ skill แรกที่มันจะใช้เนี่ยก็คือเป็น skill ฮารูนะครับของกิโยนะ เราจะตีไม่โดนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอให้ skill ฮารูมันหมดก่อนนะเราก็ ยืน buff จะกด buff กดอะไรก็เตรียมตัวให้พร้อมครับ แล้วก็บอสตัวนี้เนี่ยแนะนำให้กดมีสองอย่างก็คือมีกดชนแก้ว แล้วก็กดธาตุไฟนะครับถ้าชนแก้วเนี่ยจะแรงจะแรงที่สุดนะครับธาตุไฟก็แรงขึ้นเหมือนกันแต่ไม่แรงเท่าชนแก้วนะครับเนี่ยพอฮารูหมดแล้วเนี่ยเราก็ตีมันได้ครับก็คือเราก็ตีมันเรื่อยๆอย่างเดียวครับบอสไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวของบอสตัวนี้ก็คือเมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปที่ตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พอเลือดบอสต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันจะมีพื้นม่วงๆอยู่ข้างตรงที่พื้นเห็นไหมครับ พื้นนี้จะมี Earthquake โผล่ออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยผมเจอแล้วงั้นเนี่ยเราถ้ามันมาอยู่ใกล้ๆเราต้องวิ่งนะ วิ่งหนีออกมาเราก็แทงบอสต่อได้นะไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นนะแค่เราต้องมี reaction ให้ไว เมื่อเราเจอพื้นแยกที่มันเป็นม่วงๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวเราก็แค่วิ่งออกและพื้นแยกนี้ไม่มีอะไรหลบได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเดินหนีอย่างเดียวนะครับ ก็แค่นี้ก็จบแล้วนะเราก็กดออกจากดันได้แค่นี้เองครับดันนี้ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิธีการลง dungeon Sky Fortress นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะโซโล่ dungeon นี้นะครับ แล้วก็ขอให้อวยพรขอให้ทุกคนได้กาตา JDR ติดไม้ติดมือกลับมานะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ